เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ทนไม่ได้
อืม
โทรมา
อืม
มา ใช่ไหมฮะเพราะว่าลูกค้าเริ่มเข้าไปในร้านเสื้อผ้าขอซื้อยีนยอมาไอ้ขอมายอดาจีน
ครับ ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีก็มาหาคนผลิตเลย คนผลิตบอกโอ้ยกูขายดีมากมึงต้องจ่ายมัดจำก่อนนะ
อ้าวโอ้ <laughs>
ถูกไหมครับ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็มันก็รวยจนได้อะ
ครับ รวยเลยนะครับ
รวย
อ่าละครับอืม
นะฮะไอ้ยอดาชเนี่ยแหละฮะมันรวย
ครับครับ
นะฮะแต่หลังมันก็ออกน้ำหอมยอดาช
ครับ
ออกหลายอย่างเลยเสื้อผ้าเสื้อผ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีโรงแรมที่เทลอาวีฟ
ครับเอาละครับคุณสวัสดิ์ครับ
นะครับเพราะงั้นนี่
อ่า
แม้กระทั่งคุณวิทย์เองเนี่ยนะครับ เหลือเชื่อ
ค่ะ
มึงจบอะไรวะเนี่ย
คุณวิทย์จบที่ไหนครับ
จบวิศวะจากจุฬาครับ
ครับวิศวะจุฬานะครับ
สาขา
อืม
เหมืองแร่ครับ
อืม
เหมืองแร่และโลหะการฮะ
เอาละครับ
เดี๋ยวผมจะพูดนะครับว่าคนจบเหมืองแร่ แต่ไม่เคยทำเหมืองแร่เลยใช่ไหมครับ
ทำไมครับ
เออก็ทำบ้างฮะก็ตอนนั้นก็ซื้อพวกแร่ดีบุกส่งออกต่างประเทศ
อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็ พอว่างจากซื้อแร่ ผมก็ทำงานกับบริษัทต่างชาติ นะฮะ
อืม
เขาก็ให้ผมมาขายของ นะฮะแล้วก็มาพบคุณสวัสดิ์ นะฮะ ซึ่งตอนนั้นโรงงานคุณสวัสดิ์ยังเล็กๆอยู่ เดือนหนึ่งก็ประมาณสักร้อยสองร้อยตัน
ครับ
นะฮะเหล็ก
อืม อืม
นะครับก็ ชอบอัธยาศัย นะครับ เอ่อเป็นคน ทำงานหนัก work hard นะฮะมี sense of humor นะฮะแล้วก็รักษาคำพูด
ครับ
นะครับ ก็คือจ่ายแน่ แต่ไม่รู้ว่าวันวันนี้หรือปีหน้า
จ่ายแน่นอนนะครับ
จ่ายแน่ครับ <laughs> นะฮะ commit นะฮะ
ครับอืม
ก็ ก็อันอันนี้อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ คุณสวัสดิ์มี มีเพื่อนมีคนรู้จัก
ครับ
นะฮะ
อืม
มีคน support เยอะแยะ
ครับ
ก็ ความที่มี น้ำจิตน้ำใจ
อืม
นะฮะแล้วก็ให้เกียรติคน แล้วก็ทำงานหนัก นะฮะแล้วก็ไม่หนีความจริง
อืม
สู้
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ใฝ่รู้เรียนรู้ เพราะว่าตอนช่วงแรกเนี่ยคุณสวัสดิ์ก็เล่าให้ฟังว่า จบม หก นะฮะ ก็จะให้ ห้าสิบจุดศูนย์ ก็บอกว่าเสียศักดิ์ศรี ก็ต้องต่อรองกับครู
ให้เกินซะหน่อยดีกว่า
ต้องให้เกิดสักหน่อยหนึ่ง ไม่งั้นผมไม่ไปนะครับ
ครับ
อ่า
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ คุณสวัสดิ์มาเรียนฝึกภาษาอังกฤษ นะครับเพราะว่าจะไปอินเตอร์เนี่ยหรือจะใหญ่ขึ้นจะต้องภาษาอังกฤษ
จำเป็นภาษาอังกฤษจำเป็นนะครับอืมอืม
จำเป็นมาก ก็ จนถึงผมมีเพื่อนที่ฟังรายการอยู่นะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นคณบดี
อืม
หรือเป็นอธิการบดี
ฟังรายการ CEO Talk ที่เราคุยกันทุกวันนี้นะครับอืม
ซี อี โอ Talk นะฮะแล้วเขาก็ถามผมว่าเฮ้ยวิทย์สวัสดิ์นี่จบม หก จริงๆเหรอเฮ้ยบางทีพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่ากูอีก
โอ้ครับครับ
นะครับ เอาทุกทุกท่านก็ทราบว่าตอนนี้คุณสวัสดิ์พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
อืม
นะครับ
อืม
ก็สามารถไปขายกระดาษที่บอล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 ขอโทษทีครับ
<laughs>
บอล
ขายบอลออกบอล
บอลออกบอล
ออกบอลนะครับอืม
เอาก็เป็นกระดาษ
อืม
สามารถไปขายที่อเมริกาหลายล้าน
หลายพันล้าน
หลายพันล้านเหรียญ
หลายพันล้านคุณสวัสดิ์ช่วยเติมนะครับ
หลายพันล้านเหรียญ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วฝรั่งที่อเมริกา
อืม
investor ที่จะซื้อ
ครับ
ซื้อบอลซื้อกระดาษ
อืม
มันก็ต้องบนความเชื่อถือ
ครับ
นะฮะเขาก็ถามคุณสวัสดิ์ว่า
อืม
you ได้ตังค์ไปแล้วเนี่ย you จะ run ธุรกิจนี้ต่อหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ไม่ทำแล้ว
ครับ เอาละครับ เราก็มีเวลาจำกัดจริงๆนะครับ
ครับ
ขอเสริมนิดหนึ่งอันนี้
ครับ
very good point
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะว่าพอออกบอลพบหุ้นเมืองไทยผมไปอยู่นิวยอร์ก
ครับ
ใช่ไหมฮะหุ้นก็ขึ้นเอาขึ้นเอา
อืม
นะฮะก็ underwriter เนี่ยนะฮะก็คือคุณกรณ์จาติกวณิช
ครับ
นะฮะช่วงนั้นยังยังเปิดทางการเงินที่อยู่
อืม
ท่านคุณกรณ์ก็อธิบายหมดแล้วนะบริษัทดีๆยังไงยังไงยังไงเสร็จแล้วมันมาต้อนผม
ฮะ
นะครับ
ครับ
มันบอกว่าโอเคหุ้นคุณขึ้นแล้วโอเคมิสเตอร์สวัสดิ์โอเค when you got the bond okay and your stock your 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 uh, your share okay is going up
อ่า ครับ
and then you sell it all and say goodbye. what, what shall we do?
อ่า
ใช่ไหมฮะผมบอกว่าโอเค
ครับ อืม
I have been in the steel for forty years, okay? The steel get into my blood already.
อืม
มันอยู่ในสายเลือดกูละมันมันตบมือเลยมันได้เงินมาที่แล้ว
<laughs>
ไอ้เพื่อนผมก็ลุ้นใหญ่เลยนะมึงจะสวัสดิ์จะพูดยังไงดีวะเนี่ยก็พูดแบบนี้นะว่าสี่สิบปี
ครับ
อยู่ในนี้มันอยู่ในสายเลือด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
ที่ผมพูดเนี่ยนะครับวันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเท็จหรือจริงนะฮะว่าผมต้องการให้กำลังใจให้กับเด็กวันนี้นะครับเพราะว่าผมฟังมาเยอะมากว่าเด็กไทยวันนี้ไม่สู้
อืม
นะครับ
ครับ
ผมถึงให้เพื่อนรักผมเนี่ยนะฮะว่าจากเด็กนะฮะที่จบสูงที่สุดในประเทศไทยก็คือจบป สี่ ที่เชียงราย นะครับคุณวิทย์ถึงแม้ว่าจะเรียนที่จุฬานะฮะใน field ของ
วิศวะ
เอ่อ เหมืองแร่
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่มันดัดจริตพูดบอกว่าผมก็ทำเหมืองแร่ทำเรื่องแร่ ค้าดีบุกอันนี้เขาเรียก trading เองไม่ได้ไปขุดเองหรอก
<laughs> เอาละครับ
trading เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เด็กรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่ง
อืม
นะครับ เพราะงั้นเนี่ยนะฮะ step ของชีวิตขั้นตอนของชีวิตมันต้องมีอย่างคุณถาวรมาจาก ซาเล้งอิวกกมาขาย
ครับ
นะครับเหมราชเนี่ยนะฮะเขาคือส่วนหนึ่งสำคัญเลยเป็นคนไป
อืม เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญเลยนะครับ
หาที่ ครับ
อ่า
ตอนที่ผมจะสร้างโรงเหล็กนี่นะครับ
ครับ
ถ้าวันนั้นฝันเป็นจริงนะที่บอกว่ารูปไปแล้วติดมือมาวันนั้นเนี่ยนะฮะวันนี้ไม่มี Ambassador Hotel นะออกจาก Royal Cliff เนี่ยนะฮะ ถ้ามาจากกรุงเทพนะออกจาก Royal Cliff แล้วเลี้ยวขวาไปสัตหีบนี่นะ
ครับ
ที่ดินทั้งหมดก็คือของนายสวัสดิ์กับนายถาวรไปถึงบางสะเร
โอ้เลยบ้านอำเภอกินถึงบางสะเลเลยนะครับ
ใช่ครับนะฮะ
อ๋อครับ ครับ
สองคนนี่ไปยืนเยี่ยวเนี่ยนะบอกให้
อืม
Royal Cliff เนี่ย
ครับ <laughs>
นะฮะ วางมาจำวางมัดจำไปแล้วบางแปลงก็โอนไปแล้วผมซื้อมาทำอะไรรู้ไหมฮะ
ทำอะไรครับ
สร้างโรงเหล็ก
โอ้ ฝันยิ่งใหญ่นะครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยนะท่าเรือแหลมฉบังก็ยังไม่มี
อืม ครับ อืม
นะครับ
อืม
ก็ซื้อ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปเจอเพื่อนก็บอกผู้ใหญ่นะฮะ
ครับ อ่า
ก็บอกว่า มันลงทุนไม่ได้หรอกมันไม่มีน้ำครับ
ไม่มีน้ำนะครับ นี่กรมอุตสาหกรรมต้องการน้ำนะครับอ่าครับ
ใช่ต้องการน้ำมันมีแต่น้ำซึมซับแล้วก็
ครับ
ไอ้ หนองคอเขาไม่ให้เราใช้ นะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ หนองทุกหนองไอ้อ่างเก็บน้ำทุกอ่างเก็บน้ำเขาจะเขียนไว้ว่าเพื่อการเกษตรไม่ใช่เพื่ออุตสาหกรรม
การเกษตรเท่านั้นครับอืม
เพราะตอนนั้นนิคมยังไม่เกิดตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ยังไม่มีคำว่านิคม
ครับ ครับ
ผมต้องถูกยึดมัดจำนะฮะแล้วก็
อ่า
ที่บางแปลงนี่คือสิ่งที่ผมมีปัญหากับพี่ชายผมก็เรื่องแบบนี้แหละผมใช้เงินเกิน
เอาละครับเอาละครับ
ถูกไหมครับ ยังไม่พอนะครับ
เอาครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
<laughs> ยังไม่พอครับ
ความอยากทำเต็มที่เลยเนี่ยนะครับก็ไปซื้อที่แถวอัสสัมชัญ
อ่า ศรีราชาเนี่ยนะครับอ๋อ
ศรีราชา ตรงใกล้หนองใช่ไหม
ครับ
นะเพราะว่าเราต้องการไฟฟ้าผ่านแล้วก็ใช้อ่างเก็บน้ำ
ครับ อืม
ที่ศรีราชานั่นน่ะ เสร็จแล้วก็ไปซื้อเอาไว้นะฮะ ชิบหายท่าเรืออยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> เอาละสิ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เราก็ไปซื้อที่แปลงเล็กๆแปลงหนึ่งเนี่ยนะครับที่ศรีราชา
อ่า ครับ ครับ
นะครับเพื่อจะไปถ่ายจากเรือใหญ่
อืม ครับ
นะแล้วมาลงเอี่ยมจุน
อืม
แล้วก็โกยเอาแล้วก็เอาสิบล้อเข้าโรงงานที่เรากำลังจะสร้าง
ครับ อืม
ที่หลังอัสสัมชัญ
ครับ คุณสวัสดิ์ครับ พอ พอเถอะครับ <laughs> มีหลายคิวที่ครับที่กำลังจะรอแสดงอยู่ตอนนี้นะครับ แขกผู้มีเกียรติครับ ผมจะขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับเพื่อนคุณสวัสดิ์นะครับ คุณวิทย์นะครับ แล้วก็คุณถาวรครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณสวัสดิ์คุยมานี่นะครับต้องบอกว่ามีหลายประเด็นนะครับหลายมิติที่น่าติดตามน่าสนใจหนึ่งในนั้นคือจังหวะชีวิตนะครับที่ต้องบอกนะครับว่าชีวิตของเราก็จะต้องมีขึ้นแล้วก็มีลงถูกไหมครับ
คืนมีลงค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราจะขออนุญาตนะครับโยนไปให้ทางวงดนตรีสุนทราภรณ์นะครับที่จะมาขับร้องนะครับเพลงจังหวะชีวิตแล้วก็เพลงละครชีวิตเชิญชมครับ
ค่ะ
ชีพคือชีวิตชีวิตก็คืองานเรานี้ กิจการจะดีอาศัยจังหวะนี้ช่วยกัน ชีวิตระวังเหมือนดังจังหวะเพลงบรรเลงได้ส่วนสาร รู้จังหวะสำคัญมันคง
แต่คนผิดหวังเพราะความไม่ระวัง ที่ทาง ผิดแบบลีลาชีวิตก็ทลา ความลง ถ้ารู้ลีลารักษาจังหวะไว้ จะไปตลอดตรง งานคงเสริมและส่งผลไกล
ชีวิตผิดพลั้งยังไม่ทัน จึงความ ความเจ็บจำช้ำสวงใน
ถูกเขาประนามยามให้ ชีวิตพลาดไป ทั้งเจ็บทั้งอายกัน นี่แหละชีวิตมักมีจังหวะผิด ลงได้ สุดแต่ว่าใครจะวางจังหวะไว้คงมั่น ชีวิตระวังจังหวะสำคัญ ชีวิตและเพลงเขาเปรียบเหมือนกัน หากใครเดินตามแนวนั้นเป็นสุขเอ่ย
ทุกท่านร้องได้เรียนเชิญช่วยกันร้องนะคะ ชีวิตผิดพลั้งยังไม่ทัน จึงความ ความเจ็บจำช้ำสวงใน ถูกเขาประนามยามให้ ชีวิตพลาดไป ทั้งเจ็บทั้งอายกัน
นี่แหละชีวิตมักมีจังหวะผิด ลงได้ สุดแต่ว่าใครจะวางจังหวะไว้ คงมัน ชีวิตระวังจังหวะสำคัญ
ชีวิตและเพลงเขาเปรียบเหมือนกัน
ชีวิตและเพลงเขาเปรียบเหมือนกัน หากใครเดินตามแนวนั้นเป็นสุขเอ่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับเพลงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ ช่วยผม นะครับเพราะฉะนั้นนี่ชีวิตคนเราก็เหมือนจังหวะเพลง นะครับ ถ้าหากว่า ดนตรี นะฮะทีมเวิร์กไม่ดีเหมือนกับวงดนตรี ล่มทั้งเพลง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการทำงาน ต้องมีจังหวะแล้วก็ทีมเวิร์กก็ต้องดี นะครับเพลงนี้ผมจำได้ตั้งแต่อายุสิบกว่า แล้วก็ผมคิดว่าผมได้รางวัลเพลงนี้จากการประกวดร้องเพลงที่วัดจวางดิต งานวัดนะครับ
อยู่ที่ไหนคะท่านวัด
ตรงข้าม วาย เอ็ม ซี เอ วรจักร นะฮะถ้าจะวางเพลิงก็ตรงนี้เดี๋ยวจะวางเพลิงไหม
จางวางเพลิง <laughs> ข้างหลังมีนะคะชื่อจางวางเพลิงค่ะท่าน
นะ เอาท่านจางวางเพลิงเหรอฮะ
หัวหน้าวง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะชีวิตทุกคนเนี่ยนะครับก็เหมือน